เปิดภาพความสวยเก๋ไก๋หวานใจแน็กชาลีหลังเปิดตัวคบกันอยู่จ้า และแล้วในที่สุดความฝันของชาวจิ้นก็เป็นจริงหลังจากที่แน็กชาลีได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้กำลังคบหากับเก๋ไก๋สไลเดอร์ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังนั่นเองจ้า หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีโมเมนต์ความรักจนหลายคนอยากให้เป็นแฟนกันนั่นเองจ้า โดยในวันนี้ทางทีมงานเราก็มีภาพความน่ารักของเก๋ไก๋สไลเดอร์มาฝากกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสวยและน่ารักในคนคนเดียวกันเลยจ้า เราลองไปชมภาพกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ และสำหรับใครที่อยากเข้าไปส่อง ไอ จี ก็สามารถเข้าไปส่อง ไอ จี รับชมภาพสวยๆกันได้เลยจ้าสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ